สวัสดีนะคะ วันนี้เรามางานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนค่ะ มีแบบ รสลูกชิ้นให้นะคะ เขาเรียกว่า LokLok นะคะ คนจีนเขาจะกินแบบนี้นะคะ ก็คือ เอาลูกชิ้นลงไปจุ่มในหม้อ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้นะคะ เห็นไหมคะจะมีน้ำจิ้มให้เนาะ มีแบบย่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งกินนะ แต่ว่ายังไม่มีเก้าอี้ค่ะ นี่ค่ะ มางานแต่ง เอ้ยไม่ใช่งานแต่งนะ งานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ตอนนี้เสียนะ ไม่มีที่นั่ง มีกับข้าวข้างในก็เยอะนะคะ คืองานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนที่ทำงานของคุณสามีค่ะ ก็คนเยอะมาก เราไม่รู้จักนะ พอดีว่า มันเป็นเพื่อนร่วมงานของแฟนเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็บรรยากาศแบบอย่างนี้นะคะ มาดูของกินค่ะ อุ้ยน่ากินจัง นะคะ เราก็ไม่กล้าถ่ายเยอะนะ ขนาดไม่ถ่ายเยอะนะ ก็เดินสักใกล้เลยนะคะ ดูสิ อุ้ยมี นี่มันเย่าเสื้อ ฮอตนะฮอตนะ ร้อนนะลูก เนี่ยค่ะจะหม้อร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาพวกเนี้ยจิ้มลงไปแล้วก็มีน้ำจิ้ม จะมีแบบอะไรอะ ทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างค่ะ มีทั้งผักก็มีนะ โอ้มีฝั่งนู้นเนาะ นะคะแล้วก็พาชมบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนนะ ของคนจีนนะคะ ของคนจีนใน malaysia เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นะคะ เรายังไม่มีที่นั่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานก่อนนะคะ หาที่นั่งก่อนนะคะ